อีวัน โร
ใช่ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ใส่เสื้อ
เล่เข้ามาเล่เข้ามาจะเล่นกลแล้วแล้ว
มารับของรางวัลบอก
เร็ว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 แจกน้ำเชิญครับเชิญครับเชิญครับใครเสร็จภารกิจแล้วเชิญนี้หน่อยครับ
เราน่าจะทำบ้างนะ ของจิ๋วนะ ผมมีผู้แฝง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เดินมาข้างหน้าดิพี่หันหลังพูดไม่ได้ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เสร็จแล้วเชิญเลยครับเสร็จแล้วมาเลยครับ ของภรรยามาแล้ว อย่างนะไม่เป็นไรนะ
ไปเดี๋ยวท้ายกระบะ เดี๋ยวพวกท้ายกระบะ
โอเค เราคุยกันไป ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับในนามสมาคม แล้วก็ขอบคุณเฮียฮ้อที่จัดทริปให้กับเราในวันนี้นะครับ ผมจะมีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือสมาคมของเราตอนนี้เนี่ยเราได้จัด กิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาเป็นประจำทุกเดือน รวมทั้งออแดกนะครับที่เป็น PCSA นะครับ แล้วเราได้มี บัตรสะสม ให้กับ สมาชิกที่ปั่นทริปกับเราครบนับรวมออแดกด้วยนะครับคนที่ปั่นออแดกก็ที่เป็น PCSA อันนี้ไปปั๊มได้ นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ขากลับนะ ถ้ากลับมาที่นี่แล้วให้มาทวงหรือใครคิดว่าจะหนีกลับกลางทางให้มาทวงไปก่อนนะครับ นะ12 ครั้งเนี่ยเราจะมีของรางวัล เป็นของชำร่วยแจกเป็นที่ระลึกจากสมาคม ถ้าครบ 24นะ จะมีรางวัลใหญ่ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ถ้าไม่ใช่จักรยานก็อาจจะเป็นตั๋วเครื่องบิน
โอ้โห
ถ้าไม่ใช่จักรยาน
นกแอร์
อันนี้ยังไม่กล้าระบุนะแต่แอบกระซิบดังๆแอบกระซิบแบบดังๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่แต่จักรยานนี่ก็มีโอกาส
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อน
ตั๋วเครื่องบินก็มีโอกาสหรือถ้าเกิดสมาชิกเราคับคั่งจริงๆอาจ
<laughs> จะได้ไม่โกหก
ไปนี่กับเราหรือพี่
จะได้ทั้งสองอย่างแต่
อืม
ยังไม่กล้ารับปากนะแต่ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่พูดเล่นแต่ เรื่องจริงๆคือได้จริง
อ่า
สมาชิกที่ปั่นออแดกนะครับ
พวกคุณลุง เป็นจริง
ไม่ได้มาเอาที่ผมครับ เดี๋ยวผมถอดเสื้อให้เลย สมาชิกที่ปั่น Audax ไม่ได้ปั่นทริปเล็กเนี่ยนะครับ ก็ใช้ บัตรนี้สะสมได้สำหรับ Audax ที่เป็น TCHA นะครับ แต่อาจจะมีข้อแม้นิดนึงว่าคนที่จะรับรางวัลใหญ่กับเราได้ต้องเป็นสมาชิก นะครับ ต้องเป็นสมาชิกของสมาคมนะครับ ซึ่งสมาชิกก็ไม่ได้ยุ่งยาก แค่เรามากรอกข้อมูลไว้ แล้วก็ ใช้เงิน 200 บาทจากกระเป๋า นะให้กับสมาคมเพื่อเป็นการสนับสนุนสมาคมแต่ไม่สมัครก็ปั่นได้ไม่ห้าม แต่ถ้าจะไม่จะได้รางวัลต้องสมัครนะครับ ต้องสมัครรวมทั้ง Audax ด้วยนะครับ Audax ที่เป็น TCSA ก็ใช้ได้สำหรับท่านที่ชอบปั่นทางไกล Audax นะครับ นะ นี่เรามาเริ่มครบแล้ววันนี้นะครับ ผมเชิญเฮียฮอก่อน นะครับ เบื้องหลังของการปั่นวันนี้เนี่ย นะครับที่นี่ ไม่ใช่รวมตัวกันและแค่จักรยานไปปั่นนะครับ ต้องนำรถมาสำรวจรอบหนึ่ง ต้องนำจักรยานมาปั่นกันรอบหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าที่ทางที่เราจะไปอ่ะปลอดภัยกันไหมนะครับ อย่างแรกอย่างที่สองก็คือเราเตรียมคนไว้สำหรับนั่น เดี๋ยวผมจะให้เฮียฮอเนี่ยแนะนำสมาชิก แล้วก็พูดเรื่องเส้นทางนะครับ พูดกติกาในการร่วมกันนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน เพราะว่าที่ลงทะเบียนมาเนี่ยทั้งหมด 170 คน แต่ไม่รู้ว่ามาถึงครบตอนนี้ครบหรือยังนะครับ แต่ทั้งหมดทั้ง 170 คน นะครับ ก็ พวกเราถ้าเกิด ไปร่วมเส้นทางแล้วเนี่ย อย่างน้อยที่สุดเราใช้กติกาเดียวกันเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะครับ เราจะได้สนุกและก็ปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคครับเชิญเฮียฮอครับ
ครับ ผม
เนี่ยยืนบนนี้เหรอ
ยืมรถที โอ้โห
สแตนส่วนตัว
กันเนี่ย
สแตนส่วนตัว